หมอลำหมอลำอย่าฟ้าวลำอันมันเป็นอากาศที่หนาวๆจังใดเด้อ
ไม่เป็นหยังแล้ววะนี่
ให้ ให้ใส่เสื้อก่อนเด้อ
ใส่เสื้อใส่เสื้อ
ฮอต อันฮอตยามเตอยามใดบัดหาหลับกับปุกเนี่ยได้
เออกูจะปลุกมึงดอกฮอเตอร์น่ะ
เออให้ให้ใส่เสื้อกันหนาว
อดใจก่อนทุกทาน
มันโอดบ่ได้แล้วมันหนาวเนาะ
หนาวให้เขาลำอะ
อดใจก่อนทุกทาน เย็นไว้ก่อนอย่าหุนหันชมผลงานชาวคณะให้อวยมาเวลานี้ นี่ท่านเดียวมาตอนผมลูกแพรอุไรพรกำลังย้อนเข้าเรื่องหมอลำดีลือกระเดืองเสียงอีสานแม่นกน้อยบ่ถอยลาเพิ่นสาลือละนอจะเด็ดคือน้ำเบินกำลังเพื่อนน้ำสาวหัวใจเนาอย่างมีครูอยู่กับพ่อและน้องใจยั่งของเกี่ยวผู้สาวเคยได้จากคุยเบาสาวหากบ่สนใจเขาลดโง่ไปมักเสี่ยวกันสิคันซ่อนบุญบังไฟปีนี้กับมวนอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าผู้ขาในกระทากระข้องน้องไส้ลาอุดมซัก
เราถึงอุดมตี
แสบฮีด
ไม่เด็กอุดมซักกันนะ
มาแต่ย่ำเลยละเฮ้ย
เอามาตะโดดแล้ว
แกได้จะไปแต่งตนแต่งตัวจังซี่ฮันนี่
แต่งอยู่สิล่ะเอาป้าป้ามาบ้านเฮาก็เลยดีดพินซอยเพิ่นกับกองขบวนป้าป้านี่แหละ
เอาคันอีพอเห็นนี่เราบ่มักย่างขนาดเด้เนี่ย
เป็นยังเราก็สิบ่มา
ว่าไปแก้ออกซะไปยังเฮ้ย
กูบอกแกแก แล้วแล้ว แล้วเจ๊ใส่กูแล้วไว้
ร่วมมือร่วมใจ
เรามือแล้ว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 มึงแล้วแล้วเจ้
แล้วแล้วกูเล่นนำนะ
มึงแม่นบ่พาน้องไส้กูเป็น
ก็เป็นอีจื้น
อืม
อันเป็นอีดาว
อืม
เจ้าคือไอ้จะเด็ด
อืม
อ่ะเข้าเรื่องละบัด
ถามเรื่อง
ไอ้จะเด็ด
อืม
อันน้องนุ่งมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมซองนั่นเจ้าเป็นอย่างจังบ่คอยเว้าคอยจ๋า
อันนี้มันน้องของกู
เอาน้องของเจ้าแต่ว่ามันเป็นหมู่คอยไดคอยดูแลมันอยู่กรุงเทพพูนะ
มึงก็หูอยู่แล้วมึงหูบ่ว่ากูบ่มากระเทย
บ่มาเจ้าต้องยอมรับได้
เออสมบทบาทครับน้องมึงเนาะ
ส้มบ่
พี่น้องว่าอีจื้อเรียนสมบทบาทบ่ครับตบมือให้มันจะบาทนะครับพี่น้องครับ
อ๋อคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยคันมีติ๊บแห่งสิคักกว่านี้นะขอเล่า
บ่ต้องมีติบมีเติบดอกนะ
อะไรล่ะแม่
แม่สิคืนค่าโตให้เอง เล่นให้มันสมบทบาทนั่นเพียง
เอา
ผู้ใดถือถีบก้อนนั่นผู้นั้นได้ค่าโตคืน
สโลโมชัน
อยู่ท่าเก้านั่นล่ะ
โอ้ได้ทุกรูปแบบอีหลีเนาะแต่แต่ได้ค่าตัวเพิ่มอยู่เฮ้ย
เออบอกแม่เพิ่นแน่
โอ้ยบ่ต้องบอกแล้วเบิ่งอยู่
เบิ่งเนาะเบิ่ง
เบิ่ง
หลานเอ้ย อันบักลานมือสีซอนั่นนะ มึงจะเล่นเพื่อชีวิตและกูบ่ชอบ
มึงมักแบบใด
เอาแบบล็อก
เล่นแบบลอกๆให้มัน
ๆเนี่ยเป็นตาตาย ว้าว
เอาเลยไอ้
มึงสิเศร้าไงบ่ มึงสิเศร้าไงบ่